เพื่อนเจี๊ยบ เนี่ย เลยบรรยายเป็นวิดีโอนะ เพื่อนจะได้ไม่งง ไอ้ที่เห็นอันเนี้ยเป็นชาเราซื้อมาจากเวียดนาม มันก็หอมดีนะ มันเป็นแบบซองๆอ่ะ เราแบ่ง คือเราถวายพระไปครึ่งห่อแล้ว แล้วเราเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเราก็เลยแบ่งกันคนละสองห่อกับเพื่อนนะ อันนี้เป็นผลไม้เอาไว้กินเวลาง่วงๆที่โต๊ะ อันนี้แฟนเราได้กระเช้ามาแบ่งเพื่อนไปนะ แล้วก็นี่กาแฟนะคะ เพื่อนชอบกินกาแฟใช่ไหม อันนี้นะดีมาก อันนี้เป็นเป็นบาร์มิชชั่นนะ ร้อนมากแล้วหอมไม่เหม็น ปวดเมื่อยเนี่ย เวลาตัวเองปวดเนี่ย ตัวเองก็ทานะ และอันนี้เป็นขนม เป็นขนมขบเคี้ยว ได้ยินเสียงหลานเพียบเลย นี่ขนมหลาน นี่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมาจากเกาหลี นะคะ นะ เอาให้หลาน ฝากหลานนะ แล้วก็อันเนี้ยที่เราบอกว่าเราลืมหยิบมาให้เนี่ย ตั้งใจ <laughs> บาหลี อันนี้บาหลี เป็นที่เปิดขวด ตามใจตัวเองเลยนะ จะเก็บไปสองอันหรือจะฝากพี่ฝนอันหนึ่งก็ได้ตามใจนะ ไม่แล้วแต่ไม่ว่ากัน แต่มันน่ารักดี มันเป็น มันเป็นไอ้ขิกอะ แล้วมัน เนี้ยนะ นะ สักอย่างดี <laughs> โอเคนะเพื่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะใส่ตะกร้าผลไม้ไปนะ ที่ ที่ลุงเขาจะมารับอ่ะ นะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อน จ้ะ